สำนักสงฆ์หนองกลางดงบุญญาราม วิสาขบูชาปีนี้เชิญร่วมบุญใหญ่ร่วมใจปิดทองฉลองพระประธานสมเด็จองค์ปฐมมหาจักรพรรดิล้านนาอู่ทองและร่วมบุญสร้างอุโบสถล้านนาตั้งอยู่บนเรือช้างสามเศียรหนึ่งเดียวในโลก 31 พฤษภาคมถึงที่ 1 มิถุนายน 2558 นี้ 2 วัน 2 คืนณสำนักสงฆ์หนองกลางดงบุญญารามชมดนตรีสดแนวรำวงย้อนยุคกับวงไวคูเลอร์ทั้ง2คืน
ใจนางเหมือนดังทางรถช่างคดเหลือจากคะเนเจ็บปวดใจ
อย่าลืมอย่าพลาดกับโอกาสบุญใหญ่ครั้งสำคัญนี้การคมนาคมสะดวกสบายวัดอยู่หลังตลาดเขาหินซ้อน 2 กิโลเมตรหรือเข้าทางปากทางหนองว่า 9 กิโลเมตร มหากุศลบุญเต็มเปี่ยมครั้งหนึ่งในชีวิตถวายเป็นพุทธบูชาในวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระพุทธเจ้าเจ้าภาพหลักพระประธานครอบครัวคุณแม่สลับทับขันคุณประหยัดคุณชูศรีอัดกลับติดต่อสอบถามโทร 085-650-4713 086-111-4212 พระอาจารย์ชยพัทธ์เจ้าสำนักอย่าลืมในวันที่ 31 พฤษภาคมถึงวันที่ 1 มิถุนายน 2558 นี้ขอเชิญร่วมฉลองพระประธานอุโบสถวัดหนองกลางดงบุญญารามตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา